น้องแบ๊วทีเด็ด ชอบหลังชั่งสวัสดีค่ะ ก่อนอื่น ต้องขอสวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านและขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ ก่อนรับฟังข้อมูลมวยขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆ พักยก ยี่สิบสี่ หรือพักยก สองสี่ มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ป แอด ไอ ดี ไลน์มานะคะ แอท พี เค ยี่สิบสี่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ พักยก ยี่สิบสี่ พักยกระบบออโต้ เรื่องการเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องแบ๊วการันตี อย่าลืมแอด ไอ ดี มานะคะ พักยก ยี่สิบสี่ พักยกดีๆที่หนูเลือกให้ ขอบคุณค่ะ สำหรับคู่มวยวันนี้คู่ที่สองมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เมื่อเช้าต้อง ต้องเป็นกำลังใจให้น้องเพชรตะวันด้วยนะคะ ก็ตกตาชั่งนะคะ เมื่อเช้าก็เลยสอบถามน้องไปนะคะว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ตอบมาว่าก็ทำน้ำหนักได้แล้ว ตอนแรกมันน้ำหนักมันเกินใช่ไหมคะ ก็น้องทำจนน้ำหนักมันได้แล้วทีเนี้ยน้องก็คงจะอ่อนเพลียอ่อนแอมากก็เลยรู้สึกเหมือนจะช็อกหรืออะไรเงี้ย ก็ต้องไปให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาล ก็สภาพร่างกายไม่ฟื้นนะคะ ก็ต้อง ถอนชกนะคะ แล้วเอานินพลันชัยนะคะ เข้ามาเสริมแทน เป็นการชกนอกรอบนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องเพชรตะวันนะคะ พี่แบลก็จะตามเชียร์ต่อไปนะคะ มาดูเรทเจ็ดสีล่าสุดณตอนนี้นะคะ คู่ที่หนึ่งนะเรทเปิดไปที่มุมแดงนิติกรเป็นต่อ สามสองนะคะ ส่วนคู่สองนะคะเรทเปิดไปที่ราคาเสมอยอดนาทีนะคะ และคู่สามนะเรทเปิดไปที่ราคาเสมอที่โปเยค่ะ และคู่สี่ เรทเปิดไปที่โฟกัสเป็นต่อ สิบเก้า นะคะ มาดูรายการชอบหลังชั่งช่องเจ็ดสีคู่ที่หนึ่งนะคะ คู่ที่หนึ่งแดงเป็นมวยใต้มาจากกระบี่ ส่วนศิลาชัยเป็นมวยรุ่นพี่อายุมากกว่า สอง ปีมาจากระยอง นิติกรสูงกว่า สาม เซนติเมตร คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ส่วนศิลาชัย หนึ่งร้อยหกสิบเก้า การผ่านมวยศิลาชัยดูดีกว่านะ เก้าสิบ ครั้ง ส่วนนิติกร ห้าสิบ ครั้ง การทำน้ำหนักมาชก หนึ่งหนึ่งสอง ปอนด์ มองว่าแดงบีบลงมานิดหน่อย ส่วนน้ำเงินบีบเยอะกว่าในการคุมน้ำหนัก มาชก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นะคะ มวยคู่นี้ราคาแข็งทั้งสองนะ สูสีมา เตะได้นิดๆหน่อยๆ ราคาวิ่งปู๊ตามที่เราเห็นกันเลยนะคะ วันนี้นึกภาพไม่ออกว่าใครจะแข็งกว่ากันนะในเรื่องราคา เพราะสิงห์มาวินที่ว่าแข็งแล้ว เจ้าศิลาชัยยังชนะมาได้แบบดราม่า ชนะเข้ามาถึงรอบลึกง่ายกว่าใครทั้งสองนะ วันนี้คงต้องวัดกันที่ฝีมือแหละ ใครชัดเจนกว่า ใครแผ่ว ใครยุบ คงตัดสินกันตามจริงมั้ง มวยคู่นี้ศิลาชัยน่าจะมาก่อนแดงดูอ่อนกว่า แต่เชิงมวยแดงมีวงในซึ่งน้ำเงินไม่ชอบวงในนะ ก็ดูจากไฟที่ผ่านมาก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะว่า วงในเขาไม่ชอบนะคะ ก็น่าจะมองไม่ยากนะ ถ้าสู้วงนอกก็น่าจะเป็นของศิลาชัย แต่ถ้ามาสู้วงในก็น่าจะเป็นของแดงนะ ก็ดูในเกมด้วย เรื่องกระดูกนะคะ ก็มองว่าศิลาชัยแข็งโป๊ก นิติกรดู กระดูกอ่อนกว่าจริง แต่ถ้ามองฟอร์มย้อนกลับไปนะคะ เป๊กเคยแพ้เจ้านิติกรนะ แล้วเป๊กเป็นมวยที่กระดูกแข็งที่สุดในรุ่นนะ ดูจากหลายๆ ความคิดเห็นของหลายๆคนในมุมมองหนูหนูก็มองว่าเป๊กนะคะ ดูกระดูกดีกว่าเพื่อน แล้วก็ดูแข็งแกร่งแข็งแรงดูน่าจะติดอันดับสี่ในรอบสุดท้ายนะคะ ก็เจ้านิติกรก็ยังชนะมาได้นะ แล้วศิลาชัยนะคะ วงในไม่เก่งวงวงนอกดีนะคะ แล้วเจ้านิติกรยิ่งชกยิ่งพัฒนาฝีมือหลักเหลี่ยมฉลาด ไอ คิว ดีนะคะ รูปทรงสวดทรงได้หมดทุกอย่างนะคะ แค่แตกง่าย คู่นี้ออกชอบไปที่นิติกรค่ะ ราคาไปต่อ สามสอง ก็ดูรวมๆแล้วจากรูปภาพหลังชั่งนะก็ได้เปรียบได้สูงได้ยาวกว่านะคะ ตอนแรกก็คิดว่าเจ้าศิลาชัยจะสูงยาวกว่านะคะ มาเปรียบเทียบกับรูปภาพนี้ดูดีกว่าเยอะค่ะ คู่นี้ชอบไปที่นิติกรนะคะ จะเป็นฝ่ายชนะ ฟันธงค่ะ ส่วนคู่สองนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง มีการตกตาชั่งนะคะ เพชรตะวันต้องถอนชกนะคะ แล้วเอานินพลันชัยเข้ามาเสริมแทน เป็นการชกนอกรอบนะคะ คู่นี้ยอดนาทีเจอกับนินนะคะ ดูจากรูปภาพหลังชั่งแล้วนะคะ ก็มองว่าเบียดเสียดสูสีกันนะคะ รูปร่างเนื้อตัว ก็มาฟังประวัติของเจ้านินพลันชัยอีกสักครั้งนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะชอบใครสำหรับคู่นี้นะ เจ้านินพลันชัยก็เป็นฝ่ายมาเสริมแทนนะ นินพลันชัยนะเป็นมวยถนัดมวยฝีมือนะคะ ก็ซ้อมที่พลันชัยจังหวัดนครศรีธรรมราช น้ำหนักปล่อยของน้องอยู่ที่ ห้าสิบสี่ กิโล น้ำหนักที่ชกแล้วเก่งที่สุดของน้องก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ วันนี้ชกในพิกัดของเขานะคะ ก็เป็นการชกนอกรอบ ส่วนเจ้ายอดนาทีนะ ก็เป็นนักชกอายุ สิบหก ปี เป็นมวยจากสุโขทัย การผ่านมวย ห้าสิบ ครั้งนะ เป็นมวยฝีมือนะคะ ก็มีสไตล์การชกหลากหลายตามที่เราเห็นนะคะวันนี้น้องชกในเวทที่เก่งของเขาเช่นกันนะคะ หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นะคะ ก็เป็นมวยม้ามืดคนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาสู่ถึงรอบ แปด คนสุดท้ายได้จากที่อยู่นอกสายตาคนอื่นนะคะ เคยชนะเจ้าสิทธิ์รักมาได้แบบขาดลอย แล้วก็มาแพ้เป๊กปตททองทวี แพ้กระดูกนะคะ และล่าสุดมาหักปากกาเซียน คือชนะเจ้านิวปกรณ์นะคะ คู่นี้ไม่พูดเยอะนะคะ ก็เป็นมวยชกนอกรอบเราก็ต้องให้เกียรติเจ้ายอดนาทีนะคะมวยในรายการนะคะ คู่นี้หนูก็ยังยืนยันออกชอบที่ยอดนาทีนะคะ เพราะเพชรตะวันถอนชกแล้ว จริงๆยอดนาทีก็เป็นมวยอีกหนึ่งตัวที่หนูชอบนะ เพราะหนูก็เคยเล่นเขาแล้วก็เป็นมวยทำเงินหนูนะคะ วันนี้ก็เลยตัดสินใจง่ายๆนะคะ พอเพชรตะวันมวยชอบฝีมือดีที่ถอนชกไปแล้ว เพราะตกตาชั่งนะคะ ทีนี้ก็เลือกง่ายหน่อยก็ชอบไปที่ยอดนาทีพดุงมวยไทยยิมนะ เผลอๆมีโอกาสถึงแชมป์แน่ๆ มวยคนนี้ไม่ธรรมดา ฟันธงค่ะ ส่วนคู่สามรองคู่เอกนะคะโปเยเจอกับเด่นนะคะคู่นี้ดูจากรูปภาพเนื้อตัวนะคะและก็ความเป็นจริงนะคะก็เตี้ยกว่ากันสามเซนแล้วก็อายุห่างกันไม่เกินสองปีนะคะก็ไม่ไกลกันมากดูจากรูปร่างเนื้อตัวนะคะพอๆกันนะเจ้าเด่นเตี้ยกว่านิดหน่อยแต่ได้หนานะคะเรื่องประสบการณ์เก๋าเกมนะคะส่วนเจ้าโปเยก็เป็นนักชกอายุยี่สิบห้าปีนะคะเป็นรุ่นน้องสองปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าส่วนเจ้าเด่นสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามห่างกันสองเซนนะคะเจ้าโปเยเป็นมวยมาจากสันกำแพงเชียงใหม่ส่วนเจ้าเด่นมาจากบุรีรัมย์นะคะ เป็นมวยฝีมือนะคะและเจอกับมวยขวามวยเข่าอย่างเจ้าเด่นค่ะวันนี้นะคะก็ชกในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เมื่อเช้าชั่งได้พอดีนะคะ เจ้าโปเยเป็นมวยฝีมือครบเครื่องบู๊ดุดันศาสตร์แข็งแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงขยันออกอาวุธหายไปนานกลับมาโชว์ฟอร์มไว้ชนะรวดสามไฟรวดนะคะฟอร์มดุเดือดเหลือเกินส่วนเจ้าเด่นนะคะก็ฟอร์มลุ่มๆดอนๆแต่เรื่องกระดูกมวยหนูมองว่าแข็งและแกร่งช่วงที่เขาสดๆเก่งๆนะคะก็หาตัวเทียบยากนะคะคู่นี้หนูก็ยังยืนยันว่าหนูชอบไปที่เจ้าเด่นนะคะจะใช้ความ กินเหลี่ยมกินทรงลูกทุ่มเขาเชิงไม่สนกูชนอย่างเดียวมันเขาจะมีลูก ลูกพลิกแพลงที่อยู่ในสถานการณ์จริงนะคะเขาจะมีลูกที่หนูก็พูดออกมาไม่เป็นอ่ะลูกไหนที่สามารถจะทำได้เขาก็ทำนะคะเหมือนที่ชนะเจ้าเพชรมงคลมานะคะก็จับทุ่มจับโยนนะเอาไปเอามาโชว์เป็นพระเอกเลยนะไฟนั้นไฟนี้ก็เช่นกันค่ะคู่นี้ชอบไปที่เด่นนะคะ หนักแรงกว่านะคะหนูมองว่าหนักแรงกว่านะคะฟอร์มอาจจะลุ่มๆดอนๆแพ้น็อกมานะคะหนูก็ไม่สนค่ะเพราะว่าเป็นมวยเปิดมวยทำมวยดุดันมันก็ต้องออกมาทรงนี้อยู่แล้วไม่แพ้น็อกก็ชนะน็อกนะคู่นี้ใส่ไปค่ะเด่น จะเป็นฝ่ายชนะฟันธง ส่วนคู่เอกเป็นการป้องกันแชมป์ของเจ้าเดโชแล้วก็เป็นการชิงแชมป์ของเจ้าโฟกัสนะคะหนูก็มองแล้ว เป็นมวย ที่ออกได้ทั้งสองนะฝีมือเก่งกาจทั้งคู่นะคะถ้าเอาแบบลูกฝีมือหลากหลายความเก่าเกมก็ชอบไปที่โฟกัสโฟกัสได้เลยค่ะแต่ถ้าชอบแบบปลายๆแข็งแกร่งแข็งแรงนะคะรูปร่างสูงยาวกว่านิดหน่อยแล้วก็ชอบไปที่เดโชได้เลยส่วนตัวหนูชอบไปที่น้องโฟกัสนะคะวันนี้เขามาเอาแชมป์คืนยังไงเขาก็จะได้แชมป์คืนไปค่ะฟันธงค่ะพูดมาเยอะแล้วก็เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะคู่ที่หนึ่งชอบไปที่มุมแดงนะคะนิติกร เลทเปิดเป็นต่ออยู่ สามสอง นะวันนี้จะเป็นฝ่ายชนะและคู่สองชอบไปที่ยอดนาทีนะคะมีโอกาสถึงแชมป์และคู่สามชอบไปที่เด่นนะคะชอบใครชอบมันไปเลยออกได้ทั้งสองคู่นี้และคู่สี่คู่เอกวันนี้นะคะ วันนี้แชมป์อยู่ที่โฟกัสค่ะก็เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะขอบคุณพักยกยี่สิบสี่ผู้สนับสนุนรายการแล้วก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ